ครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมช่างไก่นะครับจาก Smile IT Service นะครับเรามีเครื่องนะครับผมเป็น Surface Pro สี่ นะครับผมอาการยอดฮิตเลยนะครับสำหรับใครที่มีนี่ก็คืออาการพวกอย่างเช่นจอสั่นนะครับผมจอเสียนะอันนี้เราคือ ทำการ เปลี่ยนให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้นี่ครับเห็นนะ ใช้งานได้นะครับ ลากโอ้นี่ครับเส้นสวยเลย นะครับผม ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับผมน่าจะมีปัญหาเรื่องการหาร้านซ่อม Surface นะครับผมแนะนำมาที่ Smile IT Service กันได้เลยนะครับผมอันนี้เปลี่ยนจอแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้เราชาร์จแบตไว้อยู่นะครับผมเพิ่งเปลี่ยนเสร็จเลยแล้วก็ล็อกแบตไว้นี่อันนี้แบตเตอรี่ครับเพิ่งเปลี่ยนไปนะ Surface Pro สี่ นะครับผมและหรือรุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถเข้ามาติดติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่ Smile IT Service นะครับวันนี้ช่างไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ